ก็ต้องบอกเลยว่า OMODA C ไฟว์ อี วี ขับขึ้นดอยชิวๆเลยสบายเลย เป็นรถที่มีสมรรถนะที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับ รวมไปถึงเราสามารถลุยได้ทุกสถานการณ์ในพื้นที่ด้วย ground clearance ที่มันสูงจาก พื้นถนนขึ้นไป
อืม
หนึ่งร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรก็สามารถลุยพื้นได้
อืมอืมอืมอ่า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 
แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยมันจะไปโดนแบตเตอรี่ที่อยู่ใต้รถหรือเปล่านี่ปลอดภัยมั่นใจแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบความปลอดภัยต่างๆ ที่มีใน OMODA C ไฟว์ อี วี ของเราไม่ว่าจะเป็นระบบ เอช เอ ซี ช่วยออกตัวมาทางลาดชัน ป้องกันลื่นไถลถอยลงจากดอยนะครับ แล้วก็ระบบ เอช ดี ซี นะครับผมระบบช่วยลงทางลาดชันได้ด้วย ก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยทั้งขาขึ้นและขาลงไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ อันนี้เป็น ตัวอุปกรณ์สำคัญของ OMODA C ไฟว์ อี วี ที่จะทำให้ให้พวกเราเนี่ยขับรถได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ลุยได้ทุกพื้นที่นะครับ
เฮ้ ย